สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับ วันนี้ผมก็มี นี่ชาบี้ อลอนโซ่นะครับ เป็นร่างทีมชาติสเปนนะ อยู่ overrating ก่อนลงทีม 96 นะ ลงทีมแล้ว 99 นะครับ skill การจ่ายก็ 98 99 นะ ก็ skill defensive นะผม 96 นะ Defensive Engagement อะไรไม่รู้นะครับ 97 Kicking Power 93 ยิงโคตรแรง Stamina 80 เองนะ ก็ skill ก็ประมาณนี้ครับผม แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือผมมีนี่โค้ชชาบี้ อลอนโซ่ นะ แล้วผมก็งงอยู่ว่า ถ้าสมมุติเราเอาชาบี้ที่เป็นโค้ชมาคุมชาบี้ร่างนักเตะมันจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าชาบี้คุมชาบี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะ มาผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วเขาใช้โค้ชเป็นเป๊ปกวาดิโอล่าด้วยนะผม เป็นกวาดิโอล่าร่างเติมนะร่างนี้ มาครับไหนจ่ายให้ชาบี้สิ ไปอลอนโซ่โอ้โหดูเปิดโคตรแม่นครับ ระดับคุณชายชาบี้อยู่แล้ว ไหนกอร์ดอนเปิดโมงซิ ไม่ไหวไม่ไหวกอร์ดอน ต้องถ้าเปิดโหม่งอย่างนี้ต้องเคลียร์ซ่าอย่างเดียวครับอ้าว เดอะบอยจับมาอย่างนี้เอลเป้ได้มาแทงหลุดไม่หลุดครับเมสซี่ แม่งจะได้ลุ้นแล้ว อ้าวโรดี้ เคลียร์มา สายโซบไล ให้มาเนมา แต่สกิเนียมาเคลียร์ได้ครับ เมสซี่โอ้โหไม่ไหวครับแกตัวเล็กครับเมสซี่ มาครับมาโก้อาเซนซิโอหรือเปล่า ใช่เหรอวะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ หมายถึงนักเตะนะผม ว่ามันหลายมาโก้ซะเหลือเกินแล้วเมสซี่เท้าซ้ายลูกนี้ครับคริสเตียนโรเมโรเพื่อน love เพื่อนรักเมสซี่เลยนะโรเมโรเนี่ย ดูคนใช้เลยค่าพลังอะไร7K 90เสียดาย stamina น้อยไปหน่อยนะแต่ผมว่าก็พอดีแหละสำหรับ stat กลางรับนะผม ของชาบี้อลอนโซ่นะ วินิซิอุสให้มาเบอร์ลิงแฮม ใช้ขวาไป มาโก้ลอเรนเต้อ๋อลอเรนเต้ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ยอเรนเต้ ชื่อมากอสไม่ใช่เหรอวะมากอสหรือมาโก้วะ อ่านไม่ถูกเหมือนกันครับลามอสให้มา เมียอง มางี้มาเทอุสตัดไว้ก่อน โรดี้มาโซบัสไซ แล้วโรดี้ให้มาอีกทีวินิซิอุสเจอสกิเนียเข้าไปครับ เมสซี่ได้ไหม ไม่ได้ปะ แหมโรเมโรเองมาทำกันงี้ มาก็ยอเรนเต้ ยอเรนเต้กระชากเข้ามาแล้วรูดิเกอร์ สวยงาม ไปครับรอคีเคาน์เตอร์ เน้นสวนไป รอเลย เอ้า ไม่ได้วะ ครึ่งหลังเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนเมสซี่ออกนะ ซี่มันเล่นหน้าเป้ามาไม่ค่อยคือเท่าไหร่ต้องมาเล่นปีกขวานะแต่ว่า เรามี กอร์ดอนครองตำแหน่งแล้วไงปีกขวา มาทุดซัดไปดอกนี้โอ้โหไม่ได้เหี้ยอะไรเลย มาวินิซิอุส คิมิด สวย ไปครับสวนเลยอลอนโซ่ โอ้โหแทงช่องโคตรสวยครับ เห็นแล้วเมสซี่มองนะเพื่อน คิดไงเปิดหมงให้เมสซี่อลอนโซ่จ่ายมายังสวย เอาไม่ได้เฉย อะไรวะ ใจเย็นครับใจเย็น เอ้าคาร์ลอส ผมจะจ่ายให้เอ็มบัปเป้นะเมื่อกี้แต่มันไปกดยังไงไม่รู้นะมันไปจ่าย เข้ากลางเฉยเลย เกิดเคลียร์ได้ดีครับ คาร์ลอสพี่ไม่ตวัดขึ้นหน้าไปเลยยาวไปเลยอะ วันนี้นะผมชาบี้คุมชาบี้นะครับ คอนเทนต์หลักของเรา โรดี้ให้มาอย่างนี้ คิมมิดสวยครับ ครึ่งแรกยังไม่เท่าไหร่นะต้อง รอลุ้นครึ่งหลังครับจะได้ยิงหรือเปล่านะผม มาครับผมต่อกันที่ครึ่งหลังนะ บอลเมสซี่อยากแหละผมเอา โอโซลินี่เข้ามาแทนครับ ซูบัสไลให้มาโรดี้ มาที่โรเมโรโอ้โหเขาชิงบอลกันว่ะ ใช้แผนโค้ชเป๊ปแล้วไง เดี๋ยวต้องเราตั้งรับนะเราต้องสวนไว้อย่างเดียว ต้องตั้งรับดีๆนะผมต้องปิดไม่ให้เขามีช่องจ่ายได้นี่ไง มันต้องพลาดกันบ้างแหละ เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ได้ครับ มียังเปิดมาเปิดมา ต้องระวังเขาต่อบอลกันนะ จะเปิดพื้นที่อันตรายให้มากนะผม ยังไงได้ไหมไม่ได้ว่ะ เอ็มบัปเป้โอ้โหตวัดไม่สวยครับเอ็มบัปเป้ ระวังครับต้องระวังการต่อบอลนี่ไง โอ้โหชาบี้แกดักได้ทุกทางจริงๆว่ะแล้วคิมมิดไปทำเสียแล้วเอ้าเนย์มาร์จะหลุดแล้วจะหลุดหรือเปล่า โอ้โหอะไรวะนะ แม่เกือบได้สอยกันแล้วครับ มาก่อนเป้ไม่ต้องตามเป้ โอ้โหการต่อบอลอย่างนี้อันตรายมาก ต้องรอสวนกลับไว้อย่างเดียวเลย สวยครับโอ้โหชาบี้แกดักได้ทุกทางจริงนะ กอร์ดอนยิงลูกนี้ตวัดสวยๆครับสวนกลับไวโอ้โห ยิดแค่แม่งอย่างดีครับผม ใครมีงบ500ผมแนะนำซื้อเลยชาบี้อลอนโซ่ โอ้โหสวนกลับอย่างดี วิซิอุสไฮมาโรเมโร เนี่ยครับผมอันนี้โค้ดราคา500เหมือนกันนะต้องวัดกึ่นกันนะผมว่าเป๊ปกับชาบี้นะใครจะดีกว่ากัน นะผมราคา500ทองเหมือนกันครับตัวนี้ เบอร์ลิงแฮม ไฮมาโรดี้ อ้าวนี่ไง ดูผมดูจังหวะสวนกลับนะ อันนี้ไม่ค่อยสวยครับ ต้องยอมรับจริงๆนะไม่สวยเมื่อกี้ นี่ไงจะมาเล่นอย่างนี้กับชาบี้เอาอะไรวะ ได้อยู่ ออซูลินี่จ่ายไม่ดีนะ เปิดโหม่งแม่งเลย คิดไม่ออกเปิดโหม่งไว้ก่อนนะผมเปิดโหม่งเกมมิ่งเอายอเรนเต้ นี่ไง คิดเลยฮะยาวไปเลย โอ้โหมันจะยาวให้กอร์ดอนเลยเหรอวะ เคลียร์ไปก่อนนะ โอ้โห เป้กับสวย แม่ถ้าแทงไปเมื่อกี้นี่กอร์ดอนหลุดเลยนะ มาครับอย่างนี้กอร์ดอน ดูจังหวะสวนกลับแต่ละทีได้ลุ้นตลอดเลยนะ มาเทอุส ให้มาโอ้โหไม่ได้ครับมาเทอุสโรดี้ มาอย่างนี้แล้วไงมิซิอุสจะโดนนาทีบาปหรือเปล่า โดนหรือเปล่าไม่ได้ครับ สวยจัดครับ โค้ชชาบี้มาคุมชาบี้เลยแม่งโคตรเทพครับผม แม่ สวยเดี๋ยวขอดูทีมเขาก่อน นี่นะผมจะให้ดูนะว่า เขาก็ใช้นี่ครับผมเป็นโค้ชเป๊ปกวาเดียโล่นะครับใช้แผนประมาณนี้นะ โอเคผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอคิดคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ